สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วกับจอยหน้าจอและที่แน่นอนวันนี้เป็นสิ่งที่ฉันรอคอยก็คือ
ใช่
น้องวี
กินอ่ะ
ดังไหมหรอก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเสียงดังไปอ่านลดเสียงได้นะจ๊ะ ก็คือฉันน่ะฉันยังไม่ได้ดูแหละแต่ชีปอดูมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้ชีปอ่แนะนำหน่อยว่าแบบเป็นอะไรยังไงบ้างสำหรับ
ใช
2 MV อันนี้ เพราะว่า storyline มันไม่เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ทาง storyline เนี่ยก็จะมี2เวอร์ชันก็จะเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นกับเกาหลี
อืม
อ่า
เออ
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้อยากจะปู story ให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าทำไมมันถึงจะเป็นอัน
เออ
เออดีเลยดีเลย
นี้
เออ
จัดมา
จะได้ get ก่อนคือ
เออ
คอนเซปต์ของ NCT WISH เนี่ยน้องจะเป็น Cupid Academy
โอ้
อืม
เป็นแบบคิวปิดตัวน้อยๆคิวปิดฝึกหัด เป็น story ของน้อง
มัน เหมือนที่ฉันบอกเลยว่ากราฟิกน้องอะฉันไปดูหน้าเพจใช่ป่ะว่าฉันทำจะตามปกก่อนอ่ะมันเหมือนอะ
เออ
Little Twin Star
เออ
ใช่มันจะดูแบบ น่ารักอ่ะมัน
ทุกคน
เออเออ
กุ๊กกิ๊ก
รู้หมดเลยนี่ไม่รู้อะไรเลยเอาแบบ
เรียวเรียว
react real real
อันนี้ก็จะบอกแค่แบบว่าเริ่มต้นว่าเอ้ยแบบทำไม
เออ
story มันถึงเป็นแบบนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโยงกันเนาะ story ตอนเริ่มของ
อ่า อืม
อืม
น้องกับ ใน MV อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็อยากจะให้ทุกคนรู้ก่อนว่าน้องมาในคอนเซปต์แบบ Cupid Academy อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จะได้เข้าใจว่าเนื้อเรื่องมันเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วล่าสุดฉันเพิ่งสั่งมาซึ่งฉันกับชีปอยอีกแล้วจ้ะเป็นเมนเดียวกันก็คือน้องซากุยะ
เฮ้ย น่ารัก
คือ แต่คือฉันอะไม่ได้การน้องซากุยะ ได้การน้องใจฮีมาก็โอเคแหละแต่ก็แบบไปตามหานะคะน้องซากุยะ
เป็นใครก็ได้เลยน้องได้หมดเลย
เออจริง น้องวิทย์เป็นวงที่น่าติดตามมากนะเพราะว่า
ใช่เป็น gen ใหม่ที่มาแรงอ่ะน่าติดตามมี story แล้วก็มี
ใช่ จริง
energy เยอะเพราะว่าเนี่ยดูตั้งแต่ในรายการ
ถูก
อืม
Survivor แล้วว่าน้องน้องอ่ะมีประสิทธิภาพทุกคนเขาเรียกว่ามีความสามารถ
อืม
เออ
ศักยภาพ
ศักยประสิทธิภาพ
เออ
น้องมีศักยภาพทุกคนเลยแบบไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้เดย์หรือว่า
เออ
คนที่ได้เดย์คือกลุ่มที่ได้เดย์นี่ก็คือแบบเก่งจริงๆอ่ะน้องเก่งจริงๆ
เอออ่ะเอาเป็นว่าเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อพวกเราก็ไม่ค่อยรู้เลยขนาดนั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่า เอาจริงมันเหมือนหนังเหมือนกันเนาะ
ไม่รู้เปิดมาเหมือน
อืม
ad YouTube อ่ะ
ใช่เมื่อกี้
มัน
เออ
มัน ad YouTube
มันตอนแรกนึกว่าแอด
ฝรั่งมาก
เอ้ย
อุ้ยใช้
น้องเป็นอะไรน้องเป็นคิวปิด
ตกลงมาจากฟ้าเอ้ย
ตกลงมาจากสวรรค์เหรอ
น้องเป็นคิวปิดไงนี
ตกมาแรงเกิน
ในเมื่อคนทะเลาะกันก็เลยมาเป็น
่
อ๋อทำให้รักกันนี้เหรอ
กาวประสานใจ
อันนี้ก็คือน้องเลียวนะคะน้องเลีย
เออ
ว น่ารัก
น่ารักทุกคนเลยอ่ะ
น่าเอ็นดูเป็นเด็ก
โอ้ย
เอ้ย
ญี่ปุ่น อันนี้เหมือนกระโดดเข้ามานะลูกในเฟรม
เป็นลมแล้ว
นี่นะคะน้องยูชิค่
ใครใครคะคนนี้ อ๋
หล่ออ่ะ
ะน้องยูชินะคะ
อ
เป็นลมไปแล้ว
น่ารักมากๆนี่ด
จริง เป็นลมูแล้วรักกันเลยปะ
ไม่รู้จ้ะก็อาจจะรักกันอยู่แล้วแต่ก็ทะเลาะ
อันนี้ก็จะ
เอ้
กัน
เป็น Japan Line Japan
ย
หมวก
เอ้ย
Line
หมวกเขาเหมือนอะไรสักอย่าง
อ๋อก็คือแบบ
เอา
โรบิน
ตกมาให้เขาแสดงความเป็นห่วงกัน
เหมือน โรบินฮูดหรอ
เออ something
นี่ฉันชอบโลโก้มาก
เออหรือโคน่ารักเนาะ
ใช่
แล้วอัลบั้มน้องมีความเป็นแบบดาวแต่ละสีไม่เหมือนกันเลย
นี่ลูกชาย ซากุยะ
อ๋อทำไมน้องอยู่ในน้ำอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าย
น้ำไง
โหชิวโคตรหล่อ
สีสวย
นี
นี่เป็นไง
ขอดูค่ะ
น้องชีโอนเลิศปะ
คนนี้ใช่ไหมที่บอกว่าหน้าเหมือน
หน้าเหมือนเจยอนผสม
แต่เหมือน
เออ
น้องปู
จริงเมื่อกี้เหมือน
ใช่ไหม
เหมือน
มาก
แค่ดูดิ
มาก
sniper
เออ
ว้าย
เออน้องไปคิวปิดไงคิวปิดฝึกหัดไง
เว้ย เออเออเออ
นี่ก็รอนั่งรอเลยนั่งรอเพื่อนเพื่อนหล่นมาจากสวรรค์
เฮ้
อ๋อ
ย
ลิงหมา
น่ารัก
อ่า
น่ารัก
อ๋อ
MV ถ่ายต่างประเทศอ่ะ
อืมอ๋อ
เออเออเออ
เอออุ้ย
โอ้ย
วันหนาว
ลูกฉันเป็นนายเงือกจ้า
จริงน่ารักเวอร์
น่ารักอ่ะแต่ชื่อมีความเหมือนใจเหมือนกัน
merman merman เหมือน
แบบบางมุมคล้ายๆอะไร
มุมข้างเมื่อกี้คือแบบอุ้ยเออ
คนนี้น่ารักจัง
ซากุ
ดี
ยาจัง
ยะ
ดีมาก
น่ารักเอ็นดูอ่ะน้องเรียกว่าน่ารัก
จริงแต่ซากุยะเสียงแมนมากเลยนะ
มีแรปอ่ะ
เสี ยงแบบเจ้าฮะครับ
เออน้องแรปอ่ะ
เออ
You make it with now
แต่เพลงติดหูบอกเลย
เออ
ติดหูจริง
ก็อธิษฐานมาสิจ้า
เ
เออ Let's win up
อะไรอย่าง
ออ
baby
เออ
หน้าตาจิ้มลิ้มทุกห้องจริงๆอ่ะ
น้องยังเด็กๆกันอยู่
เออยังเด็กๆอยู
น้องยังเด็กๆกันอยู่
่
เออ
สดใส
หล่อว่ะแม่งเอ้ยทำไมหล่อขนาดนี้วะ
คิวปิด
คิวปิดอะไรหล่อขนาดนี้ไม่เอาผัวแล้วได้ปะคะเอาขอแบบว่าเป็นคิวปิดแทน
ว้าย อุ้ยคิวปิดใส่กางเกงในด้วยเมื่อกี้
เพราะว่าอะไรเพราะน้องว่าอุ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
คิวปิดเหมือนกันเดี๋ยวใส่กางเกงให้ละกันเออ
ไม่ได
พี่ครับอย่าโป๊อย่างนี้
้
แล้ว
คิวปิดใส่ชุดด้วยค่ะ
น้องอ่ะไปคิวปิดน้องไม่มีเงินน้องก็เลยไปหยิบเงินมาจากน้ำพุไปซื้อของกิน
อ่าก็ถือว่าเป็นของฉันเหมือนกันเนี่ยเพราะเขาให้ฉัน
เอ อใช่
บริจาคแล้ว
ให้ฉันแล้วอธิษฐานแล้วเออ
เพราะฉันก็เป็นคิวปิดไงฉันสามารถหยิบได้
รักต้นไม้ <laughs> เมื่อกี้ยิงใส่ต้นไม้
น้องยังเป็นเทนนี่ไงเทนนี่คิวปิดน่ารัก
อ๋อ
กรุณาคิวปิดทำงานให้ถูกต้องเลยนะคะ
เอ้ยแต่เขาก็ประสบความสำเร็จทุกครั้ง
เออ
เออ
นี่น่ารัก
เอ็นดูโอ้ยหวานมาก
น่ารักอ่ะเอาจริงเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานเลยนะแต่ละคนดูหน้าตาดีจิ้มลิ้มมากเลยอ่ะ
โอ้น้องน้องยังเด็กๆกันอยู่มากๆอะ
อ๋อหัดยิง
ชอบอะชอบความแบบเป็นหัวใจเป็นกระสุนหัวใจ
มีโดดปลา
ปลากระโดดอ่ะ
คอนเซปต์อะดีดีมากๆ
เออ เออเอาดิเอาดิเออ
สมวัยเนอะ
หล่อว่ะ
เป็นไงชุดขาวโอ้โหแบบ
เหมือนเทวดาเลยอ่ะ
โดดไปเลยค่ะ
เทวดาตัวน้อยๆของแม
นี่ไงคิวปิด
เทว่ดาน้อยคิวปิด
เมื่อ เมื่อกี้เห็นริมน้ำแล้วรู้สึก trigger กลัวจะมีใครถอดเสื้อ
โอ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้น้องยังเด็กอยู่
ไม่ใช่นกไม้
ไม่ได้
มัน trigger ขึ้นมา
ไม่ใช่นกข้าวค่ะ
ไม่ใช่น้องข้าวหยุด
เออ
ก็ซีนเหมือนกันเลยอะ
นี่น้องยังเด็กอยู่เลยเธอ
เออ
น่ารัก
อุ้ย
แมงงูเอ๋ย
จริง
เอาแย่งแล้ว
แต่สีผมน่ารักว่ะ สีผมน่ารักทุกคนเลยอะ
น่ารัก
อืม
SM เรื่องสีเขาทำสวยนะ
คอนเซ็ปต์ดี
แบบสีมันดึงดูดตา
อืม
แต่ว่ามันจะ
อันนี้รู้สึกอุ่น
สังเกตว่ามันจะเป็นความพาสเทลอ่ะมันจะไม่ได้แบบเป็นสีแบบจี๊ดจ๊าดเหมือนแบบ
อืม
อ๋
เหมือนตอนพี่เทโย
ที่อื่นๆอ่ะ
เอา
เออ
อ
กระโดดบังทำไมอ่ะ
หุยหล่อชิบหายเลยชื่อมันหล่อมาก
อุ้ยอุ้ยหัวใจ
เฮ้ย
น่ารักไหม
น่ารัก
อุ้ย
คนกลางใครอ่ะ
คนไหนจ๊ะคนไหน
คนไหนคนกลางไหนอะไหน
นี่ไงน้องซากุยะ
ผ่านไป
คนกลางชิโอนเมื่อ
คนกลาง
เมื่อกี้อืม
กี้
อ่า
อุ้ยทำไมหัวใจน้องทะลุ
เห็นผิงข้างหลังไงที่เขาแบบปั๊มน้ำมาตอนแรก
อ๋อ
ไอ้
เอ้ย
ที่เขามาช่วยชิมไว้
เป็นไง
โอ้ย
น่ารักน่ารัก
เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลาน
เนี่ยเห็นป่ะเห็นโลโก้เขาบอกว่ามันมีความ
เออ
เออ
พาสทงพาสเทลของมันอยู่อ่ะ
ใช่
โฆษณา
นี่ก็เลยแบบตอนดูแบบว่าทำไมเขาถึงแบบทำได้เหมือนเด็กอ่อนขนาดนี้วะ
น่ารัก
ทุกคนเป็นเด็กอ่อนค่ะ
อ๋อ Little Twins ใช่ไหมที่
เออใช่
ใช่ใช่
บอกว่า
ขอ
ใช่
มันเหมือนอ่ะ
ใช่
เพราะน้องยังแบบเป็นวัยที่แบบเด็กๆกันอยู่
เดี๋ยว เราจะไป
2000 เป็นต้นไป
เออ
2000ใช่2000เป็นต้นไป
เดี๋ยวเราจะไป Japanese Ver ต่อใช่ไหม
ใช
อ่าใ
่
โอเค
ช่
เปิดเหมือนกัน
อ่าก็คือเปิดคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นแล้วต่อเลยอ่าพูดก่อน
ใช่แต่ว่าใน story อ่ะมันจะแบบไม่ได้เหมือนกันแบบ
อืม
อ่า
100%เหมือนใน MV ที่เราเคยดูแบบที่ผ่านมาบาง MV มันแบบ
อืม
อืม
เอ้ยแบบ Japan ver กับ Korea ver มันก็แค่เปลี่ยนแค่เพลงอะไรเงี้ย
มันเหมือนกันใช่ไหม อืม
เออ
อันเนี้ยไม่ใช่
อ่า
อ๋ออ่ะลอง
โอเคโอเคอ่ะไป
ไปต่อเลย
แต่ชอบมากชอบการแบบเอาพวกแบบ เอา story มาเปิดกล่องมาดูน่าสนใจเนี่ยมันดูหนังอ่ะ
อืม
ปุ๊บ
อุ้ย
ลูกชายอ่ะน้องเรียว
หลังเจ็บเวอร์กระโดดมากี่รอบแล้วในคิวปิดตัวนี้
เฮ้ย
เออลูกฉันกระโดดมาหลายรอบแล้ว
ตอนนี้ก็อาจจะแบบกระโดดครั้งเดียวเพราะว่ายังไม่มี
เออ
ภาค
เออ
ตกใจเกิน
ตกใจ
ขอกระโดดก่อนเงี้ยตกใจค่ะ
เออ
เออปุ๊บ
แต่เนี้ยไม่ได้ตกนะน้องยูชิคือกระโดดกระโดดเข้ามากระโดดจ่อมเข้ามาเลยน่า
อ่า
อืม
หล่อว่ะ
รัก
อ๋อแล้วจริงอ่ะไม่ได้ตกทั้งสองคนแหละแต่เป็นแบบเป็นแก๊งตกรถอ่ะแต่ว่า
อุ้ย เอ็นเหรอจังหวะเอ็น
เออ
จั่วเอ็นโอ้น่ารัก
อุ้ยอุ้ยอ่ะ
เออชนโชว์
ตอนแรกก็ชนไหล่กันน่ารักแหละ
เออเราจะต่อยกัน
ละละ
เออ
โอ้หนูลูก
โอ้ตายละ
เนี่ยดูดีน่ารัก
เอออันนี้
เอออ่า
อ่าจุ๋ม
เนี่ยจ่อม
จ่อมลงมา
จั่วจุ๋ม
จ่อมจ่อม
ตก
โห
เป็นไง
เที่ยวมันขายาวนะเนี่ย
เป็นไงน้องชิโอนเป็นไงสมปะสม
อืม
rare
ปะ
เนี่ยโอ้โห
item
ไปขุดมาจากไหนใน SM
บอกเลยว่าอยากถามว่าไปขุดน้องวิชมาจากไหนกันสุดยอดมาก
เออ เลิศอ่ะจริง
ตาเขาเรียกว่าอะไรนะไอแมวมอง
แมวมอง
SM อะตาถึงทุกคนเลยนะ
สเกลอะเออ
สเกลตาดีสุดๆนี่ น่ารัก
อุ้ยแต่หมาน่ารักอยู่นะ เห็นเขาบอกว่าหมาพันธุ์นี้ฉลาดมากเลย
หมาไล่
เป็นหมาเลี้ยง
คอ
แกะปะ
แกะ
ลลี่ป่ะ
เออหมาเลี้ยงแกะ
เออเออใช่
นี่ เมื่อกี้คนที่ปั๊มหัวใจน้องคือใครเมื่อกี้คือผู้หญิงแต่
ใช่ นี่
เออเออเออ
นี่เป็น
อ่า
อุ้ย
อุ้ย
มีฉากนี้ด้วย
เออ
จังหวะตกหลุมรักเหรอ
อันนี้คือผู้หญิงอะไรผู้หญิงที่ปั๊มหัวใจให้น้อง
อ่า
อ๋อ
ตอนแรก
อู้
เป็นไงมันบอกเลยว่าไม่เหมือนกัน
เออเออเขามี story เนอะ เออ หน้านิดปากนิดจมูก
เฮ้ยเออเออมันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
หน่อยกันทุกคนเลยอะ
หล่อเว้ยพวกนี้
จริง
ไอเด็กพวกนี้
และแก้มคือแบบ
กูอ่ะ
baby fat สุด
จริง
ยังเด็กไงยังเด็ก
ยังเด็กน้องยังเด็กอยู่ เหมือนอมขนมปัง น่ารักอ่ะ
ๆเออ เอาเลิกลักเลิกลัก เอ็นดูอ่ะ
จังหวะเมื่อกี้เหมือนเด็กแบบเกาะกระจกตอนมีคนกินข้าวอยู่ข้างในอ่ะ
แล้วหิวเหรอ
หิว
จังหวะหิวพอดี
กินข้าวด้วยเหรอคะ
โอ้อันนี้มี จังหวะเสื้อขาวเสื้ออะไร
นี
อุ้ยวางแผนปฏิบัติงานเวอร์
่ อ่า
เฮ้ยเอาไปสลับคู่เขาเหรอ
น่ารัก
อันนี้ก็คืออีก location หนึ่งเลย
เออ อุ้ย
อุ้ย
เอ็นดู
ก็คือ
ก็น้องยังเป็น trainee ไง
เอออาจจะมีผิดพลาด
เออยังแบบผิดพลาดกัน
คิวปิดคิวปิด
บ้าง
บ้าง
เทนนี้คือไปสร้างงานซะงั้น
ไปสั่งงาน
เรียบร้อย
น่ารัก โหแม่งเสื้อผ้าหน้าผมดีชิบหาย
จริง
อืม
สุดๆสุดๆเลย
ทำถึงอ่ะ
ทำดีทำถึงทำเกิน
อยากได้หมวกน้องจังเลยน่ารักอ่ะ
เอ้ยแต่น่ารักจริง
โอ้โห
เพลงคือ SM
จริง เพลงแบบติดหู
เพลงคือเพลงไอเนี่ยอาจจะเป็น feel เหมือนฟังเรารู้สึกสดชื่นสดใส
อื
ใช่
สว่างฟังแล้วมันจะรู้สึกสว่างขึ้นมา
ม
เอ็นดูอ่ะ
ชอบฉากที่อยู่ในเนี้ย
จริง
น่ารัก
ดูแบบเป็นเทพๆดีเนาะ
มันดูมูดดีมากใช่แล้วมีแบบดอกไม้อะไรโปรย
เออ
ว้ายลีคูหล่อมากลูก
ลงมา <laughs>
เอ้ยหล่อสุด
อ๋อกระโดดลงไปช่วยคิวปิดจมน้ำ
เหมือนคราวนี้เขาจะเป็นภารกิจแบบทำให้เขาตกรักคน
อ๋อ โดนไหมน่ะนู่ลิคูหล่อมาก
ยิงไม่โดน
หล่อสุด
เหมือนเห็นน้องใส่ผ้าอ้อมเต้นเหมือนกันเนอะเอ็นดู
โดนมา
ชุดขาว
นี่
เอ้ย
เป็นไง
เฮ้ยทำงานถูก
โอ้โห
นี่ว้าย
เอ้ย
เขายิ้มนะ
ฉันเข้าใจฉันเข้าใจคือ
เออ
ตอนโคเรียนอ่ะเหมือนน้องซากุยะโดนแล้วก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนนั้นใช่ปะแต่ครั้งเนี้ยเหมือนน้องอ่ะจะต้องยิงแบบให้ผู้หญิงคนนี้ตกหลุมรักกับชายอีกคน
อืม อ่า
อื
อ๋
นึงใช่ไหม
ม
อ
แต่ว่าเมื่อกี้น้องยิงพลาดแต่น้องก็เหมือนยิ้มไงว่าแบบอุ้ยพลาดแต่ว่ามันก็ดีที่มันพลาด
เออ เอ
อ่
อะไรเงี้ย
อ
า
เป็นความพลาดที่แบบว่าลงตัว
มันทำให้เกิดเรื่องดีๆอืม
เพราะว่าก็เท่ากับผู้ชายคนนั้นอ่ะได้คู่กับผู้หญิงคนไงเพราะผู้
อ่า
เออ
หญิงคนนั้นก็ยังโสดไง
อื
อ่า
เออเป็นไง
เออเป็นเรื่องนั้น
ม
หมาสื่อ
น่ารักจะมาสม
มาสิละ
หมาสื่อรักอ่ะ
ยอมรับว่าหมาฉลาดมากค่ะ
โอ้น่ารักเป็นไงดีเนาะ
รู้สึกว่าได้กลิ่นแป้งเด็กมากๆแบบ
หอมแป้งเด็กอ่ะ
ทุกอย่างในอัลบั้มนี้ไม่ว่าจะเป็นปกเป็น element ต่างๆมันดูเป็นความแบบเด็กๆสดใส
เออ
เออตั้งแต่โลโก้และ
สดใสอ่ะเออ
ไอ้มันแบบมันมามี่โปโกอ่ะมันแบบอย่างนั้นอ่ะเออมามี่โปโกอย่างนั้น
อืม เออมาพี่ โก ตัว
ก็
เลยน่า
โก
เป็นรสชาติใหม่เพราะว่าตั้ง
รักอ่ะ
เออ
จากน้องไลที่แบบว่าเดบิวต์มาแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไร
เออเออ
เออน้องไลฟ์แบบ
เงี้ย
เออเออ
ผู้ใหญ่เลยอ่ะ
เป็นแบบวัยรุ่นเมกันเลยอันนั้นอ่ะ
เออ เป็นอีก mood หนึ่งเลยอ่ะแล้ววันนี้
เออเออ
เออ
ก็กลับมาเป็นเดบิวต์แบบว่าเด็กน้อยที่แบบว่ามันก็สมวัยน้องด้วย
ใช่
ใช่ใช่เพราะน้องยังแบบ
อืม
เออให้เป็นอันเนี้ยถ้าสมมติว่าถ้าดูมาจาก
เด็กกันอยู่
SM ช่วงหลังๆเนี่ยที่เดบิวต์วงมาจะให้เหมือน feel เหมือนเราเห็นภาพน้องดีมแบบอ้อมอ้อมอกแรกเกิดอ่ะนึกออกปะ
ชูวิ่งกัม
เออมันจะเป็นแบบ feel chewing gum เพราะว่า
น้องดีม ชูวิ่งกัม
อืม
NCT วงอื่นเปิดมาก็คือจะแบบ dance เลยกระจายเลย
โตใช่ใช่เพราะว่าน้องดีมก็เริ่มจากแบบชูวิ่งกัมเออ
baby อ่ะ
baby เออเหมือนน้องยังเด็กอยู่อันนี้ก็แบบ
ใช่
สมวัยน้องด้วยแหละ
เออนี่ก็เปิดมาก็ยังเด็กน้อยเด็ก
ใช่สมวัยน้องใช่
เออ นี่รู้สึกว่าเขาทำได้เข้ากับวัยแล้วก็เข้ากับ
เล็ก
ใช่ใช่
วัยวงด้วยแหละ
แต่ก็ไม่แน่ไง
มัน
เออ
ต่อไปเขาจะหักเลยก็ได้ใครจะรู้
ใช่
เฮ้ยเปิดมาถัดไปเลยเหรอ
ดูน้องข้าวดิ
หยุด
ดูน้องข้าวดิเปิดมาเป็นเพลงฟังสบายหู
ไม่ฟัง ไม่ฟัง ไม่ฟังไม่
อืม
ทอง
เนี่ยล่ะ
ฟัง
เซ็กซี่เป็นไงล่ะ
ถอดเสื้อกระโดดน้ำเลย
เออ มันก็จะได้ไม่ซ้ำกับเข้าใจไหม
เออเออ
อืม
เออเพราะ
ใช่
อืม
อืม
ว่ามันเป็นบอยแบนด์ที่ปล่อยมาในช่วงที่ใกล้
อืม
อ่าไล่เลี่ยกัน
กันมากๆเออ
เออ
อืม
แทนที่แบบค่ายก็มันก็คิดมาแล้วแหละว่าโอเคมันจะไปคอนเซปต์ character แบบนี้เพื่อที่เวลาโปรโมทมันจะไม่ได้ซ้ำกับกลุ่ม
วาง character เออ
target ที่เขาแบบความชอบอะไรเงี้ยมันจะไม่ซ้ำกัน
อืม
แล้วนี่รู้สึกว่าถูกใจพี่สาวเกาหลีแล้วก็พี่สาวญี่ปุ่นเยอะเลยแหละเพราะแบบมันเป็น
อู้ จริง
feel น่าสดใสอะคนมันต้องการ
ใช่
อืม
อะไรแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วอะ
ใช่ ใช่ เรา SM อ่ะมันถนัดเรื่องการทำเพลงในลักษณะที่เป็นฟังเรารู้สึกสดชื่นสว่าง
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วน้องอ่ะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เออ
เออแล้วน้องแบบฟังเราแบบสว่างว้าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ใช่ แล้วอัลบั้มอ่ะน่ารักมากเป็นพวงกุญแจเว้ยแล้วเป็นพวงกุญแจดาวที่มีปีกแล้วมันนุ่มๆอ่ะ
โอ้ย
เออน้องอ่ะเป็นเขาเรียกไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเป็น character ของวงได้ไหมคือน้องอ่ะตัวนั้นอ่ะมีชื่อว่าน้องวิชชู
เออเออ อ๋อ
วิชู
น้องวิชชั
น่าร ก
แลู้
เออ
วไอตัวซีดีเป็นซีดีอันเล็กที่อยู่ในไส้ดาวด้วยนะ
น่ารักมากแบบ
อุ้ยเขามีกิมมงกิมมิกเล็กๆน้อย
create อ่ะเออ create มาก
ใช่ ถ้าฉันได้เวลาไหนฉันเอามาให้ดูนะจ๊ะ
ๆเอามาอวด
ได้โปรด insert คนนึกภาพไม่ออก
เฮ้ย
น้องวิชชูน้องวิชชูเออ insert insert
ปึ้งแต่เอามาให้ดูไม่ได้ขายนะคะแต่เอามาให้ดูนะจ๊ะโอเค อ่ะเอาเป็นว่าเรารู้สึกพอใจกับ MV มากๆชอบมากๆขอบคุณที่ SM แบบพยายามหาอะไรใหม่ๆมาให้ดูอ่ะเพราะว่าแบบ
ใช่
อืม
ถ้าให้แบบให้ดูมูดซ้ำๆอ่ะคนเราก็อาจจะแบบเบื่อแล้วแหละเออ
เออมันอาจจะเบื่อ
อืม
ใช
ก็มีอะไรใหม่ๆ
่
อันนี้ก็เหมาะสมกับวัยน้องด้วยอืมทำดีทำดี
ถูกทำถูก
ใช่วาง character ดีวาง
ทำดี ใช่วาง character มาดี
คอนเซปต์ของตัวน้องอะดีมากแล้วชอบมากชอบจริงๆฉากที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่ ในเหมือนหอศิลป์ปะ
feel แกลเลอรี่สิเอออะไรอย่าง
เออเออเออ
เออ
นั้นแล้วดูแบบมันโชว์น้องทุกคนได้ดีมาก
น่ารักน่ารัก
แล้วพอมันเป็นฉากขาวมันจะเป็น
น่ารักหล่อ
feel แบบเหมือนเทพๆเหมือนกันเนอะ
ใช่มันมีคิวปิดวางอยู่ในนั้นไง
เออ
เออน้องเป็นคิวปิดไงคิวปิดเทนนิ่งไง
อืม
เอ
เออ
อ
น่ารัก
อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าเป็นเมนใครบ้างจะได้มาเมากัน
โดนใครตกโดนใครตกอ่า
เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปของน้องวิทถ้าไม่ติดอะไรถ้านะถ้าไม่ติดอะไร
เฮ้ย ขอมาหนัก
อาจจะมา react ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งค่ะโอเคเอาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ที่ถัดไปจ้า
ๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย